พี่น้อง เห็ดเพาะฝ้ายครับ เห็ดเพาะฝ้ายเต็มเลย นี่อันนึง นี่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  ปาโถพี่ดอกใหญ่ๆครับ เห็ดเพาะฝ้ายไหมพี่ไหม ปื๊ดโถ ปาดพี่มันปาดที่พ่อที่แม่ เห็ดเพาะฝ้ายครับเต็มเลยพี่น้องพี่ เอ๊ะเลยมีแต่แนวเดียวปาดโถยางแห้งมาได้เลยยางเหยียบเห็ด อุ้ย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  ปาดโถคือหลายคักแท้
มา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 
ของดีอีกชนิดหนึ่งครับพี่น้อง
มา
เจอแบบเต็มๆและ
โอ้ย
และเต็มๆแล้วก็ เน้นๆเลย
ลงเงาไปเลยอันนี้พิเศษ
แม่นครับผมผมเซอร์เวย์ให้มึงนิดหน่อยว่าหัน
นี่
แต่ว่าหันสังเกตดีๆก็เอ๊ะเละเลย
อืมนึกว่าแต่ขยะนี่
นี่ครับเดี๋ยวเด้อเอา
นี่นี่นี่เปลือกเขา
นี่ครับนี่คือ
นี่ เห็ดเพาะฝ้าย
เห็ดเพาะฝ้ายครับ
ผุ่นแมนเบิดเลย
เดี๋ยวใส่มึงชัดๆเดี๋ยวใส่มึงชัดๆก่อนเอา เอาจากนี้ไปก่อน เห็ดเพาะฝ้ายครับ
อุ้ย
เอเล่เลยดินี่
อ่อนๆเลยได้อู้นั่นเห็นบ่อ่อนอีหลี
หูอยู่ที่ว่าอ่อนแต่บ่
อู้
บ่ต้องไปก่อน บ่บ่ต้องไปเอาฝ้ายเพิ่นออก
น่ะ
ครับกวดรูปๆเอาแต่ขี้ดินออกซื่อๆแม่น
โอ้ ยอ่อนๆเลย
นี่แหละนุ่นๆแม่นหมดเลยนี่
แม่นบ่
แม่น
มันต้องเป็นฝ่ายขึ้นบ่แม่น
ขี้ดินดิ
โอ้ย <laughs> หัวง่ายเนาะ
นี่ครับลักษณะของเห็ดเผาะฝ้าย
นี่ อืมนี่เห็นบ่ ใหญ่อ่อนๆเลย
ถามว่าแตกต่างกันบ่กับเห็ดเพาะหนังต่างกันนิดหน่อยครับ
อืม
เพาะฝ้ายนี่หนังเพิ่นอาจสิเป็นแบบ แห้งจักหน่อย
แต่ตั้งแต่ขันอ่อนนี่บ่แห้งได
หันหันเอาไปสดๆนี่แซ่บอยู่ครับเห็ดเพาะฝ้ายนี่ต้องกินสดๆดอกใหญ่
นี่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 อุ้ยเห็นบ่ถือ อ่อน อุ้ย
อ่อนนะเนาะ แนะนำเลยเห็ดเพาะฝ้ายนี่เก็บไปใหม่ๆนี่แซ่บครับ
นี่
เพิ่นสิบ่แห้งกระด้าง
โว้ยไผสิไปฮู้ขอโทษขออภัยเด้อ คิดว่านู่นนี่บ่แม่นแหมก็ลองโจกจังสี่อุ้ยอ่อน มันขวดยากได้บ่คือเห็ดเพาะหนังนี่นี่นี่
มันบ่แม่นอันนี้ อันนี้เพิ่นอ่อนอยู่ซื่อๆแล้วก็เพิ่นหลายเห็ดเพาะหนังนี่ก็คือ
เออ นี่ นี่อุ
ตามชื่อ้น่ะพี่น้องหนัง
ย อุ้ย
นึบ
โอ้ยสัมพ่อ
ๆนี่ดอกใหญ่เด้นี่เห็ดเพาะฝ้ายใหญ่อีหลี
แมนอ่อนเลยขาวขาว
บ่ต้องไปลูบแห้ง ค่อยๆ
โอ้ยแมน
บ่ต้องฟ้าวดอกบ่มีคนมาญาดดอกแม่นบ่บุ
โลกนี้มีแค่เราสองคนตอนนี้ เขาเมือกันหมดแล้วนี่น่าจะใช่แมนเท่ๆ เห็นเห็นเห็นขาวขาวนั่นอุ้ย
<laughs>
พี่โพไข่อ่อนๆ
เห็ดเพาะฝ้ายครับตามจริงก็เร่งไว้แล้วล่ะเพิ่นทางบ่ทันได้ออก
อือ
ช่วงนั้นพี่มาทางพี่
ไหทั้งไหน
เธอต้องมาข้างหลังพี่มองหันเข้าไปมองหันมันเหยียบเห็ด
นะ อุ้ย
อืม
นี่
กล่องก็ฮีดมานี่
โอ้ยนี่
เราต้องขอเวลาพักจะเคาะจักหน่อย
จะจะขอ
เออจะคอยจักหน่อยจะข้าวนะ
จะข้าว จะขอ
บอกไปยังไงกันทันทันทัน้
อุ ยเบิ่งใหญ่คัก
ไงครับเฮ็ดพอฝ่ายไงดี
มา
นี่นี่นี่นู่นนู่นนี่นั่นล่ะ
ใช่ อุ้ย อุ้ยอีหลี
บ่ได้ฟ้าวดิเอาเฮ็ดอันนี้
นะอุ้ยนั่นอุ้ย
บ่ได้ฟ้าวดิอันคนฟ้าวนี่คือบ่ได้กิน
นะ
มุน
โอ้อ่อนก็อ่อนโอ้นั่นอุ้ยอ่อน
แม่นหมดดินี่นี่นี่จังซี่นี่อันนี้ก็แม่นนี่
อุ้ย นะ อุ้ยสาวเจยบ่ทันหูเด้อนี่วิธีการเอา
นี่ นี่อันนี้ก็แม่นนี่
นะสิลองเบิ่งก่อน
คือหม่องไหนบ่ทันได้นู่นคักเฮาหม่องไหนบ่ทันได้นู่นเฮาบ่ต้องไปเอา
นั่น อุ้ย นี่อายสลัดหลวง
เพิ่นสิใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเฮ็ดพอไฟบ่คือเฮ็ดพอหนังนี่
นะ มองนี้เด้เบิ่งสิจกเบิ่งซื่อๆ
บ่ต้องไปจก
อู้นั่น อุ้ยดอกใหญ่พี่ อืม
แม่นหมดครับ กล้องก็ฮีดพ่อกล้องมานี่
อุ้ย อุ้ยอ่อนน้ำซ้ำ
ที่น้ำผีเดียวจังหา มันต้องหาไปเป็นหนาหันนังสันนี่เหยียบเหยียบเฮ็ดมุน
อืม นี่ สงสัยนี่แม่นบ่
แม่น
นี่นี่
แต่อันนั้นบ่แน่มันเงาใหม่แก
เงาหญ้ามันกำลังเป็นฝานั่นแม่นอีหลีอ้ายแต่ว่ามันน้อย
นี่ นี่แม่น ครับ เฮ็ดพอไฟ
นี่ อืม อุ้ย
บ่ต้องไปขวด
อุ้ยนี่บ่ขวดจะไดนี่
ขุดเอาเลยขุดเอาเลย
นี่ก็ขุดว่านี่
เออพ่อเราก็ถมนะ
อุ้ย
ถมไปคือเก่า
มันอ่อนเนาะ นี่นะนี่เด้อนี่ทั้งพี่ก่อน
ทางคุณก่อนติ
สิเหยียบ
เดี๋ยวเอาเอาจุ่มนี่แล้วผักจะเข้ากล่องหิด
อืม
นั่นละขุดเอา
อุ้ย อุ้ยอ่อนๆเลยอีพอ
ย่ายหอดมือฮื้อ
เป็นหยัง
มันแห้ง
นะ
ครับเปลือกเพิ่นแห้งนะเอาง่ายๆพี่น้อง คือเพิ่นสิบ่หนึบ สิบ่มีความหนึบคือจังเฮ็ดพอหนังเอาขึ้นมาเลยนั่นล่ะ
อันนี้กรอบมั้งอันนี้แบบ โอ้ยคือ
เออหันหันเบาอีกอย่างหนึงกะมันกรอบล่ะมั้งแล้วแต่คนมักครับ
อืม อุ้ยไง แสบให้ต้องว่าเฮ็ดพอ
เป็นได นี่เชื่อดินี่
แม่น
เชื่อดินี่นี่แหละเชื่อเพิ่นพี่น้อง เชื่อเห็ดเผาะ
โอ้ยเอาบ่พี่สมบูรณ์
เอาก็ได้ตามจริงเอาดอกไปก็ได้
อืม
ผมก็อยากทดลองอยู่ ตามจริงเห็นในโซเชียลอยู่เพาะ
อุ้ยนั่นเห็นบ่
เห็ดเผาะ
อืม หลายเป็นอันนี้เลยตัวนี้เป็น
เป็นแผ่นเลยเหรอเนาะ
เป็นแพร่เลยตัวนี้
แม่นเห็ดเพาะหนังคือกัน
อืม
เป็นแผ่นทั้งสี่ละหันมองเพิ่น
เนาะ
น้ำพุจังสี่เลย
อืม
นั่นแหละ
นี่โอ้ย อืม
บ่แล้วง่ายดินี่เฮ้ย
หลายเลย อืมอุ้ยเสืออายบ่ผิดหวังเลย
เดี๋ยวพักเครื่องเลยบ่
เอาเอา
ห่อนยางแห้งเลย
เอาเอา
ต่อครับ
โอ้ โอ้โห
ดอกเดียวบ่
แมน
เลย
โอ้ยดอกไง
ครับบ่อยากให้ซิมสดปานใดดอก
บ่บ่
เพราะว่ายุคนี้สมัยนี้
เออนี่นี่อ้าย
เห็นแล้ว
อุ้ย อืม โอ้ย สมัยตะกี้ก็ว่าเซ็ดดากแหล้ว ซีม
เว้ย
เดี๋ยวนี้ก็บ่ค่อยอันนี้
ถูน้ำขางกางเกงแล้วขางเอวแล้วถูทวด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 มุมกับปากกับ
เบิดเลยนะ
หอมมาดิ
อืม โอ้ยอีพ่ออีแม่ข่อย ปาน
รูปบอกเป็นแปลนกันนะมือ
ไหโอ้ย มือ
บ่ต้องฟ้าวไหม
บ่อย่าอย่าสิให้ข่อยลูบติล่ะมันสกปรกมือข่อย
บ่เธอบ่ต้องฟ้าวไหม
อืม
ใจเย็น
โอ้
ใจเย็นละ
ย นี่
ออกผิดมุม
นี่แหละถูกเลี้ยวขวาซ้าย
เอา เดี๋ยวจังนำมาเมืองอีก
อืม
รูปแห้งดอกเป็นแตกดอกเป็นอ่อนแห้ง
เอออ่อนแห้ง โอ้ย
หันเพิ่นแก่นั่นคือเพิ่นสิเป็นแบบคล้ายๆใยแมงมุมออกมาเลยเป็นคือจังผ่าผ่าเก่าๆอยู่ผิวดินไหม
น่ะ
ครับแบบนั้นล่ะดอก้แก่เพิ่นแต่ว่านี่อ่อนแห้งนี่
โอ สมพ่อ เฮาก็เคยพ้ออยู่แต่บ่เคยพ้อหลายส่ำนี่
พอลังเทียพออยู่น้ำมุมคันแท่หน้าน่ะ อันนี้บอกอีหลีได้นี่
อืม นี่แม่นบ่
แม่น
อุ๊ยกำลังลง
เอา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 คนก่อนคนก่อนคนก่อนนี่ไหลไปเลยนี่นี่
กำลังลง
นี่เห็นบ่นี่เสียง เสียงเบาๆนี่
แม่นบ่อุ้ยอีหลี
แม่นแล้วเนาะ ผมเคยเก็บอยู่
ห่วย น่ะ โอ้ โอ้ ปาด
ตามจริงอันเห็นนุ่นๆ มือปอกๆมึงก็ได้
น่ะ
ครับคือกันเฮาก็เฮาง่ายกบ
โอ้ย
เสียงเบาๆน่ะแม่นโลดเสียงก็ยังขี้ดินปกผ้านะ
โอ้ปีนี้ปีทองของเห็ดเผาะอีหลี โอ้
เอาบ่เบิดดอกพี่น้อง
ไป
ถามว่าเอาเบิดบ่เอาบ่เบิดดอก
ต้องเบิดสิ
บ้าอย่าว่าเถอะ
เบิดมันก็บ่เบิดเกลี้ยงดอก พี่อยู่พี่ก็มี
มีแล้วเนาะ
เอาทางนี้ก่อนก็ซะ
เอาทางนี้ก่อนหม่องทางหม่องเฮาสิ ยังไปนี่นั่นล่ะนี่แหละ
อุ้ยอันนี้เงา
เออลังเสียงกับพลาดแน่ล่ะธรรมดา
<laughs> เบิ่ง โอ้ย
ดอกใหญ่ครับดอกใหญ่ดอก
งานหนาเดียวงานหนาเดียวเด้อนี่ค่ะพี่น้อง
ดอกใหญ่ดอกอวบอยู่ไสบ่เฮ็ดมานี่
นี่นี่นี่
กล้องฮีดหันบ่สมูทก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องอดสาเบิ่งไปก่อน เห็นแต่มือสาวเจยนั่นล่ะ
อืมนี่งัดขึ้นมาก็เห็นอยู่ นี่
แม่นหมดดินี่
แม่นบ่
อืม
แม่นบ่หญ้า โอ้ หน่อย
การระยะตักมันถึงนี่เห็นบ่นี่แม่นหมดเด้อนี่
แม่นนี่
นี่นี่นิ่มๆ
บ่ตัวนี้แม่เบิดยัง นี่
ตามจริงมาหาถ้าใส่ซ้อนดอกผมว่า
น่ะ
เฮ้ย
โอ้ยแม่เอ้ย
บ่เห็นหัวดอกเห็ด
นี่เห็นอยู่
ในหน้าจอ
ปา
เห็ดเผาะฝ้าย
แล้วก็ส่วนเด็กมันจะแตกมันอัน
แม่น
โอ้ย โอ้ย
อาจจะบ่ได้ส่งหรอกครับ
โชคดีจัง
ให้ได้กินแบบเต็มๆก่อนอันนี้ เห็ดเผาะฝ้าย แบบ แบบเน้นๆนะ
โอ้ยอ่อนๆไหม
อ่อนอ่อนอีหลีอ่อนยอมรับว่าอ่อนแห้ง
โอ้ยเบิ่ง
มึงที่ล่ะ มันติดกันเลยเด้พี่น้องก้อนกวดนี่ยังไงเว้ย
เป็นจุ่มเลยเนาะนี่ เห็ดเผาะฝ้าย
มึงที่ล่ะพุ่นอ่ะ
เบิ่งที่ล่ะ
ที่ล่ะ
เบิ่งที่ล่ะพี่น้อง โอ้ยสะอ่อนบอกคุณป้าคุณแม่คุณยายทุกคนแบบกินบ่อ่อนๆแม่นบ่
เอาบ่เอาที่ดอกนี่ แม่นแล้วเนาะ
อุ้ยแม่นอีหลี โอ้ย
เย็นเย็นเด้อเย็นแม่นหมดนั่นล่ะเคาะมึงที่ละมือนั่น
นี่โอ้ จะขอไป
บีบมึงก็ได้มันสิเป็นนิ่มๆ
นั่น
อืม
อืม อืม
อ่อนครับ
อืม อ๋อตัวนี้ตัวนี้เฒ่า
เขาบ่เป็นหยัง
เป็นเสื้อ
แม่น
ตัวนี้แม่นบ่นี่ ตัวนี้บ่แม่น
บ่แน่ใจครับ พี่กำลังมุด
อืม
กำลังผุดบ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 ุยบุยขึ้น
อืม นี่บ่ทางนี้ เบิดทาง
เอา เฮ
อุ้ย้
ยมึงพี่น้อง
เห็ดพอ เบิ่ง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 
มึงที่ล่ะมึงเวิ้งเพิ่น
โอ้
ล้วนๆดินี่ลองใส่มือได้บ่
เอาเบิ่ง
ใส่มือใส่ถุงมือไหม เออนั่นแหละ
นี่นะ
ครับ
ตีเดี๋ยวนะ
ใส่นิ้วนางนิ้วกลางก็ได้ใส่นิ้วโป้ก็ได้
อย่า อย่ามันเลิก
บ่เลิกดอกกันเพิ่นฟูแล้วหมู่เลิกไก่เพิ่นโผล่ขึ้นมาไหม
น่ะ อยากเลย
นั่นละ
ใต้ดินน้ำอุ้ย ปาด โอ้
เป็นได เป็นได
โอ้ อ่อนๆใหญ่ๆเลย
มันก่อนกูรู้ชิลีอยู่
โอ้ อืม
เพียงไดดีบ่
ดี
เออ
ดีแห้งดีแห้ง
ดีเนาะ
อุ้ย
ส่วนหน่อยดิ
สิมาเห็น
สิมาเห็น
สิมาได้
ซุมื้อนี้แล้วก็เห็ดเพาะฝ้ายก็บ่แม่นว่าสิหาง่ายดิหายากผมว่าหายากกว่าเห็ด เพาะหนัง
ปีนี้ปีทองของเห็ดเพาะฝ่ายเพาะนะ
คล้ายๆเพิ่นดับไหม
อืมนี่แหละมาเกิดใหม่ปีนี้หลาย
แม่นครับสภาพอากาศเพิ่นเพิ่นได้
อู้
นั่นล่ะเอาออกมาเป็นเกาะเป็นแผ่นเลยเท้า
อืม
เออ
โอ้
ม่วนเนาะ ม่วนบ่
อืม โอ้ย
เนี่ยนี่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 
อืม อืม อืม
แม่นบ่
แม่นแม่นแม่น แม่นแท้ๆนั่นโอ้ย โอ้
<laughs> นี่แหละพี่น้องได้ลุ้นนะบางที อันนี้บ่แม่น
เฮ้ย
นู่น
อืม ตัวนี้ก็แม่นตัวนี้
แม่นเอาเลย
โอ้ย
ตามบ่าย้
เฮ ย โอ้ย นี่บ่แม่น
โอ้ยบ่ได้มีได้ห่มให้กล้อง นี่
มาอยู่ขานะ
อายุค่ะ ดอกเดียวสินั่น
เมียน
เต็มเต็มเลยบ่ได้พาเด้อครับ
เบิง เต็มคำ
พวกผมแกงนี่บ่ได้พาดิ
อืมมันจะได้ดอก
แกงเห็ดเพาะนี่
กันผ้าละอุ้ย
ไงเอารถเสา
อุ้ยมันสิแตก
นะ
อืมเถื่อมันแน่น
เออเอาออกดอกหนึงแล้วก็ ง่ายดอกมันนี่นั่นละ
เออ โอ้ย สะอ่อนเด้
นั่นละ นุ่มๆ
บ่
เงี้ย
หยา
หญ้า
อุ้ยเมียน
<laughs> พูด พูดไปทางพูดมาเลย
อืม อุ้ย
ก็บ่แม่นว่าบ่มีห้อยคนเอาได้มีครับมีคือกันเฉพาะคนฮู้
พูด อืม พยางมาบ่ทั่วได้นี่
<laughs> เฉพาะคนรู้เท่านั้น ส่วนมากเพิ่นสิเข้าใจอาจสิเข้าใจว่าเป็นเห็ดอัน
ตัวผู้
เห็ดตัวปูนไหม
อืม บางคนนึกว่าแต่อีหยังบุ
แม่น
คนบ่ฮู้
แต่ผมนี่ก็ฮู้แหล้วเคยเอาอยู่
เคยเอาสมัยแตะกี้อยู่ให้เจ้าของนั่นมัน มันบ่หลายซำนี้ วู้
มือกวดนี่ออก
อ่อน อุ้ยอ่อนคักอ่อนแหน่ได้นี่เห็นกระสอนสุยถือ
มา เฮ้ย
ให้ล่ะ
ก้อนขี้ดินตัวนั้น
บ่แม่นบ่ไดล่ะ ฮึ ฮึ ไงถืออยู่บนใด บ่ อุ้ยนั้น บ่ถือจังหวะโอ้จังสิหยะ
ถมแน่
อ้อ
เอาแล้วพี่กับน้องครับ
โอ้ย อุ้ย
พี่กับน้องพี่กับน้อง นี่ลักษณะเห็ดเพาะหนังเพิ่นสิขึ้นแบบนี้ครับเพิ่นสิบ่มีปุ๋ยฝ้าย บ่มีฝ้ายนั่นล่ะ บ่มีใย
มันเป็นหูร้ายอยู่ดอก
โอ้ยผู้เพิ่นบ่ฮู้ก็มีเด้ ผู้เพิ่นบ่เคยหา
ใส่น้ำกันเลยเนาะ
ใส่น้ำกันเลยใส่ล่ะ มันมีอยู่หั่นเห็นอีกอยู่ดิ
พี่พี่พี่ พี่
นี่ครับลักษณะเห็ดเพาะหนัง
อืม โอ้ยเขาเก่า
น้ำบักท่านเด้ออย่า ใส่มือลูบเด้อ
น้ำบางขั้นให้น้ำบางเล็บแมว
น่ะ
อืม
เล็บแมวสันระวังสัน
กล้องพะเนินเทินถึก
นี่ครับแฝดคนละฝากันเด้อพี่น้องกับเห็ดเพาะหนังครับฝาแฝดกัน แต่คนละฝา ฝานอกฝาใน นี่เด้
อุ้ย
ต้องเอาขี้ดินไปถมหมองสิเอามันนี่
อืมเราก็หลง อู้
แล้วแต่คนมักดอกพี่น้องมันก็สิมีเมนูที่เหมาะสำหรับเพิ่นอยู่ ที่เฮ็ดให้แซ่บ
เสียบอยู่แล้วเลย
ทอดกรอบก็ได้
ห่วย
กินกับน้ำจิ้มเอาอีหลี ได้คือกัน
น่ะ
ครับ
ไม่ได้ เบิ่งแบบบักย่างหลายๆเนี่ยเป็นกิโล โอ้ยหลายเติบหมาน หมานแบบฟุกๆอีกแล้ว อู้ย เออที่นี่ได้สัมผัสเห็ดเพาะตั้งหลายเถื่อหลายรอบ
ทั้งสองพอพร้อม
เออทั้งเพาะฝ่ายเพาะหนัง ไปมันๆค่ะ เทออกก่อนนี่ อันนี้ เพาะหนังได้จักหน่วยเองนึกว่าแต่สิหลายเต็มอยู่เพิ่นว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ด
เดี๋ยวเราว่าเต็มก่อนเดี๋ยวเห็นเนาะ
นี่ เห็ดเพาะฝ่ายให้ตะโดยซีมแล้วอ่อน อ่อนแห้งแล้ววะสุดยอดเลยพูดได้ตั้งย่างหลายๆเลยค่ะพี่น้องพูด
ห้ามค้างคืนห้ามแช่ตู้เย็น
นะ
เฮ็ดกินเลย
นะ
บ่ซั่นเปลือกเพิ่นสิแข็ง
ฟ้าไปล้างเด้ออ้ายกะสนะ นี่ไว้ใส่กระชาแล้วกันนี่
เอาให้ตาโดยเฮ็ดเอาไปไว้หน้าตาโดยบ่ได้ดินี่ลูกกินเล่นเบิดค่าถ้วยดินี่
หยอกเล่าซื่อๆดอกตำนี้ละค่ะหมานเอ้ย
ซิมแล้วนวลเลย
ไปไปฝึกเอา สุดยอดมีแต่อ่อนๆ
ป๊าดนี่แหละครับข้อดีของเห็ดเพาะฝ้าย ใหญ่
อืมใหญ่ใหญ่อีหลีใหญ่
ใหญ่
ใหญ่
เห็ดเพาะหนังบ่ใหญ่ปานนี้
ใหญ่ ล้างหน่วยหนึ่งค่ะพี่น้อง ล้างเบิ่งดอกหนึ่งเดี๋ยวสิพาให้เบิ่ง อีพอ อุ้ย อ่อนๆเลยขาวจั๊วะหน้าเจี๊ยะ ล้างแล้วเรียบร้อยมีแต่อ่อนๆเลยค่ะพี่น้องนี่ เห็ดเผาะฝ้ายก็สิมีแก่กับแก่บ่แห้งหรอกค่ะมันก็สิแบบยังบ่ทันหยาบอะนะ นี่ อ่อนๆเลยงามๆ โอ้หมานเป็นกิโล สุดยอด โอ้ยเบิ่งติล่ะผ่าออกแล้วอ่อนๆเลย นั่งล้างนั่งขัดจนว่า